สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูอะไรอีกแล้วนะครับสองวงจรนี้นะครับผมก็ได้ทำการทำขึ้นมาเองนะครับ วงจรแรกนะครับ ไอ ซี สองตัวตัวนี้นะตัวใหญ่ๆนี้เนาะก็จะเป็นวงจร bridge นะครับ ตัวนี้จะเป็น bridge แค่หนึ่งแอมป์นะครับมี V บวก V ลบแล้วก็กาวเลยนะครับ จะใช้ พัน ไมโครนะครับ ตัวนี้ สามสิบห้า โวลต์เนาะวงจรนี้ไฮไลท์เลยนะครับ เป็นวงจรแยกเบสเนาะใช้ ไอ ซี นะครับ สี่ห้าห้าแปด เนาะนี้นะครับจะใช้ไฟประมาณ สิบสองถึงสิบห้า โวลต์นะไม่เกินนี้เนาะหลายคนนะครับก็อยากให้ผมทำขายนะ วันนี้ผมได้ทำตัวต้นแบบนะครับ ทุกคนดูกันแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ตั้งราคาเนาะว่าผมจะขายได้ไหมครับแบบนี้ ถ้าชอบก็บอกได้นะ ผมจะทำเพิ่มอีกหลาย ๆ บอร์ดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแค่บอร์ดตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ที่ใช้นะครับก็จะเป็น V บวกครับ V ลบแล้วก็กาวเนาะ Input สองสายนะครับ บวกลบนะครับ Output สองสายเหมือนกันครับ บวกกับลบเหมือนกันเลยเนาะต่อหม้อแปลงนะครับ จะมีไฟสีแดงติดนะครับ ที่วงจร bridge อย่างนี้เลยเนาะผมนะครับก็ได้ทำการออกแบบนะครับ ให้ตรงนี้ครับสามารถใช้สายจัมได้นะครับ เป็นสายเมียเมียเนาะเอามาเสียบเข้ากันได้อย่างนี้เลยนะครับ แยกสีชัดเจนนะว่าไหนเป็นสายไหนเนาะเสียบมาแล้วครับก็จะมีไฟสีน้ำเงินนะครับ ติดที่วงจรนะครับ pre เบสตัวนี้นะครับ เบสล้วนๆเลยครับตัวนี้ขั้นต่อไปนะครับอาจจะมีซ็อกเก็ต ไอ ซี หรือมีตัวอะไรสายเสียบแจ็ค สามจุดห้า หรือจะมีบลูทูธเข้ามานะครับ ต้องต้องรอติดตามชมนะครับ ส่วนตัวนี้ครับอาจจะทำขายไปในเวอร์ชันนี้ไปก่อนนะครับ เพิ่งทำตัวต้นแบบได้ตัวเดียวนะครับ ใครสนใจก็บอกว่าสนใจมีพิมพ์ไว้ในเมนต์เลยครับ ผมอาจจะได้ทำเพิ่มเนาะไม่รอช้านะครับ แล้วก็มาต่อ test กันเลยดีกว่าครับ ตัวที่ผมจะใช้นะเป็นขยาย ดี ที เอ สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ใช้ในการ test ตัวนี้เนาะลำโพงที่ใช้ test วันนี้ครับจะเป็นลำโพงดอก หก นิ้วเนาะเป็นขนาดกัน สอง ตัวตามในคลิปเลยเนาะแล้วก็มาฟังเสียงเบสกันนะว่าเป็นยังไงจบกันไปแล้วนะครับกับบอร์ด preamp ตัวนี้นะครับกับบอร์ดเออวงจร bridge ตัวนี้นะครับคลิปนะครับดอกลำโพงอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับเพราะว่าวางกับพื้นธรรมดาเลยนะโต๊ะสะเทือนเลยเนาะตู้ก็ไม่มีนะครับเป็นแค่ลำโพงเปลือยๆเปล่าๆเลยนะใครอยากรู้ประสิทธิภาพดีแค่ไหนรอผมทำก่อนนะครับแล้วก็ซื้อไปใส่กับแอมตัวเองนะเล่นๆนะครับเป็นผลงานนะครับดูสวยงามดีเนาะ